สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับศูนย์รถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์ครับ46นะครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีนะครับเขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านนี้นะครับวันนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับผมอยู่สาขาใหม่ครับที่สุวินทวงศ์นะครับ46นะครับเรามีอยู่ด้วยกันครับ3สาขานะครับจะมีที่เสรีไทย 68 แยก1ครับมีนบุรีกรุงเทพมหานคร และฝั่งตรงข้ามครับที่เสรีไทย 95 นะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามาชมครับและรีวิวครับรถ segment ของตัว SUV 5 ที่นั่งนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบไฮบริดนะครับสุดประหยัดนะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่10,000 เดียวเท่านั้นครับ กับโตโยต้านะครับ CH-R นะครับ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปคันนี้ครับเป็นโฉมปี 2019 นะครับจดทะเบียนครับ 20 ต้นปีนะครับรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยครับได้เป็นงานสีขาวมุกครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว CH-R นะครับมีรุ่นของตัวน้ำมันล้วนครับที่เป็น 1.8 ตัว NT นะครับและมีตัวรองท็อปที่เป็นตัวน้ำมันล้วนของตัว Mid นะครับและจะปรับขึ้นมาเป็นรุ่นของตัวไฮบริดที่เป็นตัว Mid นะครับตัวรองท็อปและก็คันนี้จะได้เป็นตัว High ของตัวท็อปต้องบอกก่อนว่าระบบของตัวครับ High คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครับระบบของตัวอับสายแจ้งเตือนอับสายตานะครับเรดาร์ Adaptive Cruise Control ระบบ Blind Spot นะครับมีให้ซึ่ง warranty ของตัวนี้ครับระบบครับแบตเตอรี่ยังเหลือ 5 ปีจากศูนย์เลยครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับได้เป็นงานไฟครับของตัวเราลูกแก้วครับโปรเจคเตอร์ของตัว LED นะครับมีงาน daylight ด้านล่างที่เป็นงาน 2 วันเรียบร้อย ด้านบนของตัวงานโคมตัดด้วยงานที่เป็นซีเคียวนะครับหรืองานไฟเลี้ยวด้านบนการโคมเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับระบบแจ้งเตือนนะครับมีให้ 4 จุดพร้อมงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับเลขทะเบียนครับที่ได้มาครับเลขทะเบียน 9กไก่ททหารครับ 6922 ของกรุงเทพมหานคร ถ้าใครกำลังมองหาความประหยัดของเจ้าตัว SUV คันนี้นะครับผมบอกเลยคันนี้นะครับได้ความประหยัดของตัวระบบไฮบริดตกอยู่การใช้งานครับ 23.3 กิโลเมตรครับต่อลิตรเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผสมผสานครับระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดคันนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่ไปไว้ด้านหลัง ซึ่ง warranty ของตัวแบตเตอรี่ที่ผมบอกเบื้องต้นยังเหลือ 5 ปีจากศูนย์นะครับเครื่องยนต์พละกำลังที่มา 122 แรงม้านะครับคันนี้นะครับได้ความประหยัดแน่นอนครับในการใช้งานนะครับให้ดูสภาพของตัวงานฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยยิ้มนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงทั้งฝั่งสภาพเดิมนะครับคันนี้ราคา 599,000 บาท ได้เจ้าตัวท็อปคันนี้ครับไปใช้งานเลยนะครับต่อมาให้อยู่ผลิตภัณฑ์ด้านข้างครับสภาพสวยเดิมนะครับคันนี้ตัดด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อที่เป็นงานสีดำชายด้านข้างจะเป็นงานสีดำแล้วล้อแม็ก two-tone ของตัวรุ่นตัว High ที่ให้มาขนาด 17 นิ้วนะครับและได้ยางปีใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้เป็นยางโยโกฮาม่าปี 2025 ต้องบอกก่อนว่าช่วงล่างครับของเจ้าตัว CH-R คันนี้นะครับน่าใช้งาน เพราะว่าช่วงล่างครับปรับเปลี่ยนด้วยงานดิสโบนอิสระมากขึ้น ระบบเบรกครับ ABS ครับจานเบรกของตัว EBD เสริมระเบรกของตัว BA นะครับเจ้าคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพแม็กสวยเดิมนะครับอาจจะมีการเก็บรอยนิ้วรอยงานของตัวงานแม็กเล็กน้อยนะครับจุดทำการขัดเงานะครับทำการเก็บให้แต่ยางครับคันนี้ได้ยางปีใหม่แกะกล่องของตัวโยโกฮาม่านะครับปี 2025 ต้องบอกก่อนว่ายางโยโกฮาม่าข้อดีของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นหรือการเก็บเสียงคันนี้นะครับ สามารถครับ ขับนิ่มนั่งสบายและใช้งานได้ยาวๆเลยครับให้ดูช่วงล่างครับสภาพเดิมนะครับ หน้ายางสภาพสวยเดิมเลย ไม่มีรอยแตกและยางปีใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ช่วงล่าง mark สีแต้มสีนะครับอยู่พันข้างคันนี้ครับถือว่าสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ต่อมาให้ดูกระจกข้างๆครับงานสีเดียวตัวรถปรับพับไฟฟ้าตัดด้วยสกินงานที่เป็นงานโครเมียม มีงานไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยเลยนะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าเป็นออซิการ์ดครับ2ชั้นซับเสียงให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นกล้องเรดาร์ด้านหน้าของการแจ้งเตือนมีให้กล้องบันทึกด้านหน้าครับเจ้าคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้า 40% ด้านข้าง 60% ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ keyless ผมมีให้ 2 ดอกพร้อมแผงประตูด้านหน้าเป็นระบบของตัว smart ที่นะครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้านะครับมีระบบ auto alarm กันการโจรกรรมที่เรียบร้อย ให้ดูงานภายในนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวครับ CHR รุ่นของตัวครับ High คันนี้นะครับด้านในเป็นคุมโทนด้วยงานสีดำสภาพเบาะสวยสวยเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้ 8 จุดนะครับพวงมาลัยสภาพเดิมไม่มีร่อนนะครับ หรือการริ้วรอยของตรงงานพวงมาลัย หน้าจอนะครับเดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับต้องขอโทษทีครับหน้าจอคันนี้เป็นงานของตัว Kenwood เดิมเดิมแล้วนะครับ มีงาน Air Auto ที่เป็น Dual Zone แบบทูมด้านซ้ายด้านขวา จับคู่มาพร้อมลงของตัวเก ECVT ไม่ว่าจะเป็นโบกของตัว parking ครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพคอนโซลด้านหน้าครับสภาพเดิมนะครับคอนโซลจะตัดด้วยงานที่เป็นงานสีน้ำตาลครับเป็นงานหมุนนุ่มนะครับเป็นงานหนังหุ้มให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการแกะให้ดูโครงสร้างแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทยนต์นะครับนิวจะหลักของการดูรถมือสองครับหนึ่งรอยโครงสร้างหลักๆเลยผมทำการแกะให้ดูนะครับว่ารอยสปอตเป็นอาร์คครับด้านข้างนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับของตัวงานโครงสร้างด้วยมาตรฐานของทางบริษัทยนต์นะครับที่เราเปิดมานะครับ26 ปีนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับไปเจอครับว่ารถมีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับมาตรฐานของการตรวจสอบรถของทางของผมนะครับมีบริษัทของทาง Inspection หรือ Google Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก 274 รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้ว่ารถของรถทุกคันมีมาตรฐานของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับมือสองแน่นอนนะครับต่อมาไล่มาให้ดู detail ของตรงงานด้านข้าง นะครับงาน scuff plate นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วแท้เดิมจากศูนย์นะครับจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างงานเสาเอด้านข้างหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับวัสดุด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวกระจกนะครับได้เป็นงานออโต้ทั้ง 4 บานแล้วนะครับวัสดุด้านข้างครับจะตัดด้วยงานกราฟิกครับลายด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ และตัดด้วยงานสี piano black นะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูหรูนะครับและน่าใช้งานมากขึ้นนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับด้านข้างแผงประตูสภาพสวยเดิมนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รถบ้านมือเดียว และผู้หญิงใช้งานครับต้องบอกก่อนว่าข้อดีของรถบ้านหรือผู้หญิงใช้งานคันนี้นะครับเขามีการดูแลรักษานะครับอยู่แล้วนะครับให้ดูสภาพของตัวด้านหลังนะครับการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัวด้านหลังตัว CH-R ออกแบบด้ามจับงานคล้ายๆรุ่นของตัว Honda HR-V จะทำด้ามจับมาขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับไม่ว่าจะการตัดดีไซน์ครับด้วยงานครับสีดำนะครับเป็นดำเงานะครับด้านหลังถือว่าคันนี้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายรองรับของตัว ISOFIX เด็กหรือเบาะเด็กทั้งสองฝั่งแล้วนะครับสาย safety belt หมอนรองคอมีให้3ตำแหน่ง และเบาะแถว 2 สามารถทำการพับลงได้นะครับเราต้องการใช้พื้นที่นะครับด้านหลังในการขนของเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับงานหลังคานะครับจะได้เป็นงานซับสีดำไฟคอนโซลมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้ดูโครงสร้างด้านหลังนะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการเคาะงาน หรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างนะครับ detail ของตัวงานเสาซีนะครับขี้ robot ครับอยู่เดิมโรงงานนะครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองครับให้ดูโครงสร้างทุกรายละเอียดครับตรงนี้นะครับว่าของเราไม่มีการชนโครงสร้างหรือการตัดต่องานโครงสร้างมาแน่นอนนะครับด้านหลังมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับแผงประตูล็อกเด็กมีให้เรียบร้อยลูกยางขอบประตูสภาพเดิมนะครับคือว่าคันนี้ครับช่วงล่างสภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยสภาพหน้ายางไม่แกะหน้ายางครับใหม่แกะกองเลยครับขอโทษทีนะครับสภาพของตัวงานไฟท้ายนะครับเป็นงานไฟของตัวนะครับ LED เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังมีให้4จุดนะครับกล้องมองหลังมีเรียบร้อยแล้วนะครับงานสปอยเลอร์ไฟเบรกที่3สัญญาณ shark fin ด้านบนครับมีให้นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมไล่ดูห้องโดยสารเก็บของด้านหลังคันนี้ครับถือว่ากว้างขวางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถาดรองนะครับมีให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นะครับในส่วนตัวด้านล่างจะเป็นงานชุดซ่อมปะยางนะครับรุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นงานชุดซ่อมปะยางเรียบร้อยซึ่งจะไม่มีนะครับล้ออะไหล่ให้นะครับม่านปิดครับด้านหลังนะครับคันนี้สามารถทำการถอดออกได้แต่ให้ดู detail ของตรงงานฝาท้ายก่อนนะครับว่าสภาพงานฝาท้ายครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมท้ายเดิมนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานตะเข็บด้านท้ายสภาพเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานหรือรอยบุบเลยนะครับต่อมา detail ฝั่งขวานะครับสภาพเดิมนะครับให้ดูแผงประตูด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยนะครับถลอกเดี๋ยวผมทำการทำสปาเก็บรายตัวงานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายมันเครื่องนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าซ่อมศูนย์นะครับอีก1ปีนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับยังเหลือ warranty ศูนย์ครับเรื่องแบตเตอรี่ 5 ปี ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามพนักงานบริษัทครับข้าราชการอาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนะครับตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับดอกเบี้ยโปรครับสาขาใหม่ที่สุวินทวงศ์นะครับรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 4 ปี 2.35 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดคันนี้ครับตกฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่หมื่นเดียวกับราคาเพียงแค่ 590,000นะครับ 9,000 บาท สามารถเข้าครับมาดูรถและต้องขับได้เลยที่บริษัทยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายของตัวรถครับหรือพนักงานต่างๆครับผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งผมดูเลยเคสตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับต่อมาพอมาให้ผมไปดูนะครับว่าออปชันของตัว High ที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว smart ที่มีให้นะครับกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นงานออโต้พับกระจกให้โดยอัตโนมัติแล้วกระจกเลื่อนลงนะครับเป็นอัตโนมัติทั้ง4บานแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับ blind spot นะครับมีให้เรียบร้อยด้านข้างนะครับระบบของตัว Adaptive Cruise Control หรือ Radar Cruise Control มีให้นะครับเบาะปรับครับเป็นงานปรับ manual นะครับแต่จะมีตัวสไลด์เบาะนะครับด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วโครงสร้างด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยของการเคาะงานนะครับและการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างงานเสาบีนะครับด้านข้างสภาพเดิมสวยเลยนะครับทั้งด้านบนและก็งานด้านล่างนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับระบบของตัว keep lane การกัดล็อกเลนมีให้นะครับแล้วก็ระบบของตัวนะครับ มุมอับสายตาหรือการฉอยนะครับแจ้งเตือนมุมอับครับมีให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเป็นงานออโต้ตัดหมอกมีให้นะครับระบบของตัวครับ rear cross traffic alert มีให้ที่ปัดน้ำฝนเป็นเรดาร์ของตัวงานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายระบบของตัว Entertainment เครื่องเสียงรับสายวางสายนะครับระบบ cruise control เรดาร์มีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับและหน้าจอเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับ touch screen ของตัว Kenwood นะครับคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะทำการนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับกุญแจเป็นงาน keyless เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่ม power อยู่ด้านขวามือนะครับ ระบบไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับระบบของตัวเครื่องยนต์ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับถ้าขึ้นคำว่า ready จะเป็นการทำงานของตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกล้องมองหลังการเชื่อมต่อของตัวหน้าจอทัชสกรีนคันนี้นะครับ ทำการนะครับรองรับระบบของตัว Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ และก็มีระบบของตัวเส้นกะระยะของตัวกล้องมองหลังนะครับ ให้เรียบร้อย งานแอร์เป็นงานครับ dual zone แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาเป็นแอร์นาโนนะครับตัวกรอง PM ฝุ่นครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมี USB นะครับไว้ใช้งานจับคู่เป็นระบบของตัวเกียร์ E ที่เป็น eCVT Parking ครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับคันนี้มีให้ระบบการเลื่อนถลาย Traction Control มีให้ EV Mode นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พักแขนตรงกลางเป็นวัสดุที่เป็นงานหนังนะครับหุ้มนะครับ แล้วก็จะมีถาดรองด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองหลังตัดแสงครับออโต้นะครับให้เรียบร้อยนะครับกล้องบันทึกด้านหน้าคันนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าต้องทำการติดตั้งเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครับแผงนะครับบังแดดของตัวคู่หน้าเป็นงานไฟออโต้นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคา 500,000นะครับ 599,000 บาท กับเจ้าครับ Toyota ครับ CH-R 1.8 Hybrid ตัว High ตัวท็อปปี 2019 นะครับ จดทะเบียน20คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่หมื่นเดียวเท่านั้นครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับ ที่เบอร์0 4 1 4 6 6 0 2 3 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขไฟแนนซ์ต่างๆ หรือรายละเอียดตัวรถต่างๆครับ เดี๋ยวผมดูแลนะครับเคสให้แต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับ ต่อมาผมพามาชมในส่วนตรงงานห้องเครื่องครับด้านหน้าด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์ที่มานะครับคันนี้ขออนุญาตทำการเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับผสมผสานระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้ทำการชาร์จไปเก็บกำลังของการทำงานไว้ที่ครับมอเตอร์แบตเตอรี่ด้านหลังนะครับ ซึ่ง warranty ของตัวแบตเตอรี่ยังเหลือจากศูนย์นะครับอีก 5 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ด้านหน้าเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA นะครับเบื้องต้นให้นะครับทำการถ่ายน้ำมันเครื่องครับของเหลวให้นะครับ เบื้องต้น แต่ให้ดูโครงสร้างครับด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการเคาะงานหรือการตัดต่อนะครับ สภาพของตัวเบ้าโช้คสภาพเดิม ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับสติ๊กเกอร์นะครับทุกอย่างมอกนะครับ อยู่ครบนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ nameplate โตโยต้าเดิมนะครับ ให้ดูงานนะครับเบ้าโช้คฝั่งขวานะครับขาด้านหน้านะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับหรือรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ ผมทำการเก็บรายตัวงานนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับใครกำลังมองหา SUV นะครับ5ที่นั่งระบบไฮบริดสุดประหยัดตัวท็อปสุดรุ่นครับ เลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่7โลนะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 599,000 บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่หมื่นเดียวเท่านั้นครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงที่เบอร์0 4 1 4 6 6 0 2 3 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักมาสอบถามไลน์ของตัวรถครับหรือใครต่างๆกับทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องครับ0 2นะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตครับชมรถสวยคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ